สวัสดีค่ะ Hallo Leute คลิปนี้นะคะก็เปิดเป็นภาษายุโรปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้มายมีโอกาสได้สัมภาษณ์เพื่อนมหาลัยของมายนะคะ ที่เขาเคยไปเป็น nanny หรือพี่เลี้ยงเด็กนะคะ ในโครงการ Aupair ที่ยุโรปค่ะ ซึ่งการเข้าร่วมโครงการ Aupair นี้น่าสนใจค่ะ เพราะว่าไม่ต้องผ่านเอเจนซี่นะคะ เพื่อนของไม้นะคะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เขาไปเป็น Aupair ได้ยังไงนะ เขาต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ และก็ที่สำคัญค่ะ คือเรื่องค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งไม้เชื่อว่าหลายคนต้องอยากรู้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าไม้ก็อยากรู้เช่นกันค่ะ สวัสดีแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิ้งค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เอกธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ
ตอนนิ้งเข้าร่วมโครงการ Aupair อะนิ้งอายุเท่าไหร่
ก็อายุ ยี่สิบสอง ปี
ยี่สิบสอง คือนิ้งเรียนจบแล้วก็ไปเข้าร่วมเลยหรือเปล่า
ใช่ เพราะว่าเอาจริงๆ ตอนแรกก็คือตั้งใจว่าหลังเรียนจบก็จะไป Work and Travel แต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักมากในอเมริกา แล้วเราก็เลยมีความคิดว่าเราอยากใช้เวลาก่อนที่จะทำงานเต็มตัว ยังไม่อยากเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ประเทศไทย แล้วก็เลยแบบลองหาช่องทางอื่นที่แบบจะได้ไปต่างประเทศนอกจาก Work and Travel ตอนนั้นก็เลยแบบอ่ะ Aupair อะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วทำไมนิ้งถึงอยากเข้าร่วมโครงการ Aupair รักเด็กเหรอคะ
จริงๆแล้วไม่มีประสบการณ์เลี้ยงเด็กเลย แต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่สาวเพิ่งคลอดลูกอะค่ะ แล้วก็เลยมีโอกาสได้อยู่กับหลานนิดหน่อย แต่ว่าส่วนตัวก็คือชอบอยู่กับเด็กเล่นกับเด็กอยู่แล้ว
อืม นิ้งมีวิธีการคัดเลือกโครงการ Aupair ที่จะเข้าร่วมยังไง
จะบอกก่อนว่าถ้าจะมาเป็น Aupair ที่ยุโรปมันไม่จำเป็นต้องผ่านเอเจนซี่นะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งข้อที่ทำไมถึงมาที่นี่
อืม
เพราะว่าตอนแรกหลังจากที่รู้แล้วว่าไป Work and Travel ไม่ได้ ทั้งๆที่แบบมีวีซ่าแล้วซื้อตั๋วแล้วอะไรเงี้ย มันทำให้ไม่ไม่อยากลงทุนกับค่าใช้จ่ายค่าโครงการแล้ว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นในกรณีที่วีซ่าไม่ผ่าน แล้วก็วีซ่า Aupair อเมริกาเนี่ยมันได้ยินกันมาค่อนข้างเยอะว่ามันขอยาก แล้วก็อเมริกาถ้าเป็น Aupair ต้องมีประสบการณ์เลี้ยงเด็ก ซึ่งมีชั่วโมงขั้นต่ำที่แบบเยอะอยู่เหมือนกัน เราก็เลยไม่ดีกว่า เราก็เลยมาดูทางฝั่งยุโรป ซึ่งมันไม่ต้องผ่านเอเจนซี่ ฉะนั้นเราไม่มีค่าใช้จ่ายในตรงนี้ก็คือสามารถหา host เองได้ออนไลน์
อ๋อ
แล้วก็ดำเนินการเองทุกอย่างเลย
ก็คือมันจะทำได้โดยตรงก็คือมีความ flexible มากกว่า
ใช่ใช่ ฉะนั้นประสบการณ์เลี้ยงเด็กมันไม่จำเป็นยกเว้นว่าทาง host family เขาแบบถามหมายถ้าเลี้ยงเด็กเล็กก็ควรจะมีประสบการณ์บ้าง
คือนิ้งบอกว่าไม่ต้องมีเอเจนซี่ทีเนี้ยหา host ที่จะไปเป็น Aupair ไปเป็น nanny ให้เขายังไงอะ
อ่ามันมีเว็บไซต์ค่ะ อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ชื่อว่า aupairworld dot com ก็คือเราสามารถสร้างโปรไฟล์ของเราที่นั่นได้ แล้วก็ host ก็จะมีโปรไฟล์ของเขาแล้ว ฉะนั้นถ้าใครอยากหา host ก็สามารถเลือกประเทศได้ว่าเราจะไปประเทศไหน ถ้า host สนใจคือเขาจะมาดูโปรไฟล์เรา เราก็สามารถเห็นโปรไฟล์เขาได้ด้วย ถ้าเขาสนใจเราเขาก็จะส่งข้อความทักมา หรือว่าถ้าเราสนใจเขาเราก็สามารถทักไปหาเขาได้เหมือนกัน
เราเลือกได้แค่ประเทศเดียวเหรอในเว็บไซต์
ได้ประมาณสี่ประเทศที่เราสามารถให้ host เห็นโปรไฟล์แล้วมันจะมีให้เลือกอ่าสี่ประเทศว่าเราอยากไปเป็น Aupair ประเทศไหน สมมติตอนนั้นนิ้งเลือกอ่าเยอรมัน
อ๋อ
เดนมาร์ก สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ฝรั่งเศส ฉะนั้น Host family ในสี่ประเทศนี้เขาจะเห็นเรา นอกเหนือจากประเทศที่เราไม่ได้เลือกคือก็จะไม่เห็นเรา
อ๋อ อ๋อกรอกได้สี่เพศไปเลยทีเดียว เรากับ host ต้อง matching กันป้าถึงจะไปทำเป็น nanny เป็น Aupair ให้เขาได้
มันเป็นระบบที่แบบไม่จำเป็นต้อง match กันเหมือน Tinder หรืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถไปวิวเขาได้เลยถ้าเราสนใจแล้วเราก็ทักเขาอยากเป็น Aupair นะคะ สนใจหรือแบบถามอะไรก็คือสามารถทำได้เลย
เหมือนแบบเป็น chat message เราก็คุยกันดีลกันแล้วก็เฮ้ยชอบถูกใจอยากไปทำด้วยอยากให้มาทำด้วยกันอะไรอย่างนี้แล้วก็โอเคตกลงแล้วก็ทำเอกสารขอวีซ่าแล้วก็ไปเป็น
ใช่
Aupair กับเขาได้เลย ก็คือ host จะทำเอกสารมารับรองเราให้เราไปวีซ่าแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นได้
ใช่ใช่
แล้วประเภทวีซ่าจะเป็นวีซ่าประเภทอะไรเป็น work permit หรือว่าวีซ่าอะไรอ่ะ
ถ้าเป็นที่เยอรมันก็เป็นวีซ่าชื่อ Aupair เลยก็คือสามารถอยู่ได้แค่หนึ่งปี แต่ว่ามันจะมีเหมือนกันว่าที่ยุโรปก็คือบางคนอยากจะมาอังกฤษใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ประเทศอังกฤษวีซ่าสำหรับ Aupair มันจะเป็นวีซ่าแบบน่าจะเป็นท่องเที่ยวหรือทำงาน ซึ่งถ้าแบบเจอประเภทเนี้ยบอกว่าเนี่ยให้มาเป็น Aupair ที่อังกฤษนะแบบเดี๋ยวจะออกวีซ่าให้มันมันอาจจะไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แบบถูกต้องต้องระวัง scammer มันก็มีทุกที่อะค่ะ
งั้นวีซ่า Aupair จะ safe กว่า โอเค ก็คือนิ้งอ่ะไปเป็น Aupair ที่ประเทศเยอรมัน อยากรู้เหตุผลที่เลือกประเทศเยอรมัน
เหตุผลหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้ว Aupair ที่เยอรมันถ้าได้รับรายได้ถือว่าเป็นรายได้ที่น้อยที่สุดในยุโรปมันก็เลยแบบจะมี host family เยอะนิดนึงประกอบกับว่าตอนที่เรียนมหาลัยตอนนั้นเรียนวิชาโทเยอรมันมันก็เลยได้มีความรู้พื้นฐานแล้วก็มีโอกาสได้ไปสอบที่สถาบันเกอเทเราก็เลยมีเอกสารครบแล้วแล้วทำให้เราเหมือนมีโปรไฟล์ที่แบบ host อยากได้เราแบบเป็นคริสเตียนซึ่งแบบฝรั่งเขาจะเป็นคริสเตียนเยอะเนอะแล้วก็มีเอกสารแล้วฉะนั้นเขาไม่ต้องรอ
อืม อ๋อโอเคจะต้องได้ภาษาหรือเปล่าในการเข้าร่วมโครงการ Aupair ที่ยุโรป
ถ้าเป็นที่เยอรมันควรจะมีเพราะว่าข้อสำคัญในการขอวีซ่า Aupair ที่เยอรมันมันจะต้องมีใบ certificate ว่าเราสอบผ่านระดับ อาร์ ไอ หรือว่า เอ หนึ่ง ซึ่งเป็นขั้นพื้นฐานภาษาเยอรมันฉะนั้นควรอย่างน้อยคือมีความรู้พื้นฐานเพราะว่าเราต้องใช้เอกสารนี้ในการขอวีซ่าด้วย
ค่ะ อ๋อโอเค เพราะฉะนั้นเอกสารที่ต้องใช้เนี่ยก็จะมีเอกสาร certificate สอบภาษาเยอรมัน แล้วก็ต้องเป็น อาร์ ไอ หรือว่าเป็น basic แล้วก็หลักฐานที่ใช้ในการขอวีซ่าอย่างเดียวเลย แล้วก็แบบไปเป็น Aupair ที่ยุโรปได้เลยถูกไหมคะ
จะมีเอกสารอย่างอื่นที่มีเป็นการกรอกข้อมูลแล้วก็มี certificate อาร์ ไอ แล้วก็มีเอกสาร contact ระหว่างเรากับ host family ซึ่งอาจจะใช้ตัวจริงก็ได้ฉะนั้น host ที่อยู่เยอรมันก็จะต้องส่งมาที่ไทยแล้วก็ยังมีเอกสารเพิ่มเติมเช่น motivation letter อันนี้จะต้องเป็นภาษาเยอรมันอือฮึต้องมีต้นฉบับเป็นภาษาไทยแล้วก็มีฉบับภาษาเยอรมันซึ่งอันนี้ถ้าสมมติว่าเราคุยกับ host family ได้ว่าแบบให้เขาช่วยเราก็ไม่ต้องเสียค่าแปลเอกสารแต่ถ้าเราไม่สามารถแบบให้ host ช่วยได้อันนี้ก็ต้องแบบหาที่รับแปลก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแต่ว่ากรณีของนิ้งก็คือ host ช่วยทุกอย่างเลยแล้วก็มีสำหรับใครที่เคยเปลี่ยนชื่อก็จะมีแบบให้แปลใบเปลี่ยนชื่อจากภาษาไทยเป็นภาษาเยอรมันแล้วก็ต้องมีตราประทับอันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน
อ๋อ เอกสารนี้ก็เป็นเอกสารสำหรับที่ไปใช้ทำวีซ่าแล้วก็ประกอบในการเข้าร่วมโครงการ Aupair Aupair เป็น nanny นะเขาให้ทำอะไรบ้าง
คือจะพูดอย่างหนึ่งก่อนว่าถ้ามาเป็น Aupair ที่ยุโรปด้วยความที่มันไม่มีเอเจนซี่เนี่ยหลายๆคนบางทีเขาไม่ได้ต้องการคนที่จะเป็น Aupair จริงๆแต่ว่าต้องการคนที่ทำมากกว่า Aupair นั่นก็หมายถึงว่าต้องทำงานบ้านด้วยแต่ว่าเนี่ยโชคดีที่ไม่ได้เจอ host แบบต้องการให้เราไปเป็นแบบแม่บ้านแล้วก็เลยไม่ต้องทำอะไรในส่วนนั้นแต่ว่าหน้าที่หลักๆก็คือดูเด็กซึ่งตอนนั้นดูเด็กแปดขวบกับสองขวบแปดขวบน้องโตแล้วเราไม่ต้องแบบไปทำอะไรกับเขามากเลยแค่แบบว่าเตรียมอาหารเช้าหรือว่าตอนน้องกลับมาอาหารเที่ยงเราก็ช่วยดูแล้วก็กำกับเวลาการทำการบ้านของเขาอะไรเงี้ยแต่เรื่องการตรวจทานอะไรเงี้ยคือคุณแม่เขาก็จะทำแต่สำหรับคนเล็กเนี่ยสองขวบอันนี้ยังยังต้องแบบดูแลเป็นพิเศษก็จะมีตามหน้าที่ก็คือเล่นยังไม่ไป
อืม
kindergarten เราก็จะแบบเล่นกับเขาแบบพยายามหา activity ให้เขาทำ
อ๋อพูดง่ายๆคือแล้วแต่บ้านที่เราไปอยู่ด้วยต้อง
ใช่แล้วแต่บ้านจะบอกว่าคนที่จะมาเป็น
ฉะนั้น
Aupair ยุโรปการคุยกับ host เรื่องรายละเอียดงานแล้วก็ให้มันเป็นหลักฐานสัญญามันสำคัญมากเพราะว่าจริงๆมันก็มีหลายเคสทำเกินเวลาหรือว่าทำเกินหน้าที่ส่วนมากจะถูกใช้ให้ทำงานบ้านค่อนข้างเยอะ
แล้วของนิ้งเนี่ยเขามีเวลาจำกัดไหมว่ากี่โมงถึงกี่โมงดูแลน้องแล้วก็หลังจากนั้นเป็นเวลาส่วนตัว
สำหรับ Aupair เยอรมันก็จะทำงานไม่เกินสามสิบชั่วโมงต่ออาทิตย์ซึ่งที่บ้านนิ้งเขาจะแบ่งเป็นวันละห้าชั่วโมงแต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปเพราะว่าขึ้นกับว่า
อืม
host เขามีงานเยอะแค่ไหนบางทีเราก็อาจจะทำจันทร์ถึงศุกร์แบบครบสามสิบชั่วโมงเราก็ว่างเสาร์อาทิตย์แต่ข้อสำคัญอย่างหนึ่งคือที่เยอรมันเนี่ยวันอาทิตย์มันมันเป็นวันหยุดห้างหรือว่าซูเปอร์มันจะปิดหมดฉะนั้นก็อยากให้สื่อสารกับ
อืม
host ด้วยก่อนมาว่าแบบหยุดวันอาทิตย์วันเดียวหรือว่าวันเสาร์คือส่วนตัวมองว่าถ้าหยุดแค่วันอาทิตย์มันเหมือนมันไม่ได้เห็นอะไรอะที่นี่มันปิดหมดทุกอย่างเพราะว่าเยอรมันเขานับถือศาสนาคริสต์เขาก็เลยมองว่าวันอาทิตย์คือวันที่ต้องไปโบสถ์ทุกอย่างปิดมันก็เลยจะไปเดินเล่นเดินอะไรไม่ได้อันนั้นก็สำคัญที่แบบต้องคุยกับ host เรื่องวันหยุดด้วย
โอเค การเป็น Aupair นะก็สำคัญตรงที่ว่าจะต้องมีหลักฐานลายลักษณ์อักษรก็หมายความว่าเป็นสัญญาระบุชัดเจนเลยว่าเราจะต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง ช่วงเวลาวันไหนถึงวันไหนบ้าง วันไหนทำงานวันไหนไม่ทำงานเนาะโอเค ต่อมาคือมาอยากรู้ว่าการเป็น Aupair เนี่ยได้เงินประมาณเท่าไหร่
เยอรมันเขาจะมีไว้ในแบบตอนที่เราไปขอวีซ่าขั้นต่ำที่นี่จะได้แค่สองร้อยแปดสิบยูโรแต่ว่าเราก็จะได้
อืม
extra ห้าสิบยูโรสำหรับการเรียนคอร์สภาษาเยอรมันซึ่งทุกอย่างอย่างที่บอกมันคือการคุยกับ host โดยตรงหรือว่าแบบ host จะช่วยเราในเรื่องการเรียนภาษาเยอรมันมากน้อยแค่ไหนอย่างทุกเดือนที่เขาให้เราห้าสิบยูโรบางทีคอร์สหนึ่งมันอาจจะแบบแพงมากกว่านั้นเขาอาจจะจ่ายให้เราทั้งหมดไหมหรือช่วยแค่ห้าสิบแล้วก็สำหรับการเดินทางไปเรียนภาษาเยอรมันในคอร์สที่เรา take อันเนี้ยเขาจะช่วยเราเรื่องค่าโดยสารด้วยหรือเปล่าก็ต้องแบบคุยใช่มันมันค่อนข้างยิบย่อยแล้วแต่บ้านด้วยแต่พื้นฐานทุกที่ก็คือ
อืม คุย อืม
ส สองร้อยแปดสิบ ขั้นต่ำถ้าได้น้อยกว่านี้ก็ถือว่าผิดกฎหมาย
ตอนที่นิ้งไปอยู่เยอรมนีเป็นพี่เลี้ยงเด็กอยู่โครงการ Aupair เนี่ยอุปสรรคที่เจอคืออะไรบ้างมีแบบ racist ไหมแบบเป็นคนเอเชียอยู่ที่นู่นอย่างเงี้ยมีความ struggle ไหมอยู่ที่เยอรมันอยู่คนเดียวด้วย
เรื่อง Brexit ที่นี่คือส่วนตัวยังไม่เคยเจอเรารู้สึกว่าประเทศนี้คนเขาค่อนข้าง welcome คนต่างชาติด้วยความที่เยอรมันก็เป็นประเทศที่มีผู้อพยพจาก
Turkish แบบ
ใช่ใช่ฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ประเทศที่เขาแบบอุ๊ยอยู่แบบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ไม่มีแต่อุปสรรคสำหรับคนไทยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอาหาร <laughs> ที่เยอรมันกินแต่ขนมขนมปังขนมปังจริงๆแล้วแบบโอ้ค่อนข้างแบบอันเนี้ยเป็นปัญหาที่สุดแล้วแล้วก็เรื่องภาษาแต่ว่าก็เรียนรู้กันได้ทุกวัน
อืมโอเคทีนี้นะคะนิ้งถึงหัวข้อที่มายอยากรู้มากที่สุดแล้วมายก็เชื่อว่าใครหลายๆคนก็อยากจะรู้เช่นกันนั่นก็คือค่าใช้จ่ายนะคะค่าใช้จ่ายโดยรวม อ่าตั้งแต่แบบทำวีซ่าทำเอกสารตั๋วเครื่องบินนะแล้วก็ living cost นะค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่ที่นู่นค่าที่พักอยากรู้โดยรวมว่าประมาณเท่าไหร่
ก็สำหรับการที่จะมาเป็น Aupair ที่เยอรมัน เราอยู่กับ host ฉะนั้นค่าห้องไม่เสีย ค่าอาหารไม่เสีย เวลา host ไปเที่ยว ถ้าเขาแบบชวนเราเราก็ไป เขาก็ออกให้อยู่แล้วอันนี้ แต่ถ้าเป็นในกรณีวีซ่าสิ่งที่ต้องจ่ายก็มีค่าวีซ่า สองพันหกร้อย บาท แล้วก็ค่าถ่ายรูปเนาะแบบสองร้อยแล้วกันตีกลมๆ แล้วก็มีค่าแปลเอกสารสำหรับคนที่แบบเคยเปลี่ยนชื่อ ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็อย่างที่บอก motivation letter อันเนี้ยถ้าเราให้ host แปลได้มันก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้อีก ห้าหกร้อย เลย แล้วก็สำหรับคนที่คุยกับ host เรื่องตั๋วเครื่องบิน ในกรณีนี้เนี่ย host offer มา ฉะนั้นไม่ได้เสียค่าตั๋วแล้วก็แต่ถ้าใครแบบ
อืม
host ไม่ให้อันนี้ก็ก็อาจจะต้องแบบจ่ายเองด้วยแบบหมื่นนิดๆนิ้งไม่แน่ใจ แล้วก็ในกรณีนี้มันมันค่อนข้าง save ไปเยอะด้วยความที่หนึ่งเรียนวิชาโทที่เยอรมัน ฉะนั้นไม่ต้องลงคอร์สเพื่อแบบสอบ แล้วก็ตอนที่เราไปสอบเนี่ยเราก็ไปกับอาจารย์วิชาโทเขาก็ได้ส่วนลดจากสถาบันเกอเท เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือปกติค่าสอบที่เกอเทมันน่าจะประมาณ สี่พัน ห้าพัน ซึ่งค่อนข้างสูง ถ้าไม่ใช่แบบนักเรียนที่เรียนเกอเท ฉะนั้นก็จะแบบคอร์สสำหรับคนที่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ก็อาจจะมากขึ้น แต่สำหรับนิ้งไม่เกิน ห้าพัน ทั้งหมดในการที่มาเป็น Aupair
ดีมากเลยอ่ะสุดยอดอ่ะดีจริง
ใช่ใช่ใช่เราต้องเลือก host ที่แบบจะ support เราจริงๆ แล้วก็ข้อดีของการมาเป็น Aupair ที่เยอรมันนะคะ ถ้าใครรู้สึกแบบชอบเยอรมัน แล้วอยากอยู่ต่อแบบนิ้ง ก็คือสามารถไปสมัคร FSJ นะคะ ก็คือพูดภาษาไทยก็คือแบบงานอาสา ซึ่งที่นี่จะได้เงินเดือนด้วย แล้วก็สามารถเปลี่ยนวีซ่าแบบอย่างถูกต้องนะ อันนี้ถูกต้องก็คือแบบทำงานต่อได้อีกหนึ่งปี แล้วถ้าสมมติว่าเราแบบอยากอยู่ต่อไปอีกก็สามารถเลือกได้ว่าจะไปเรียนต่อป.โท หรือว่าจะเรียนต่อที่นี่เขาจะเรียกว่า Ausbildung Ausbildung ก็คือการเรียนสายอาชีพ ซึ่งการที่มาเป็น Aupair เยอรมันก็เป็นช่องทางเล็กๆสำหรับกระแสตอนนี้ถ้าใครแบบอยากย้ายประเทศหรืออะไรเงี้ยก็ลองลองศึกษาดูได้
ๆทีมยุโร ทีมเยอรมันค่ะอุ๊ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยเนาะสำหรับโครงการนี้แล้วก็วิธีการมาของนิ้งนะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะไม่สูงมากเลย น่าสนใจมากๆเลย ทีนี้มาอยากขอรีวิวเล็กๆน้อยๆนะ อยากให้นิ้งบอกหน่อยสำหรับคนที่อยากจะมา Aupair ที่นี่นะคิดว่าเหมาะกับคนแบบไหนให้คำแนะนำเล็กๆน้อยๆได้ไหม
ถ้าคนที่จะมาเป็น Aupair ที่เยอรมัน ส่วนตัวมองว่าต้องเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากมาอยู่ที่นี่จริงๆ เพราะหนึ่งเรื่องภาษาค่อนข้างสำคัญ ถามว่าอยู่อยู่ได้แบบไม่พูดภาษาเยอรมันได้ไหมมันอยู่ได้ แต่ว่าคือคนที่เนี่ยเขาพูดได้นะ แต่ว่าสมมติเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะไม่มาพูดภาษาอังกฤษต่อให้เราหน้าเอเชียเขาก็เขาจะพูดภาษาเยอรมันกับเราเสมอ ไม่ว่าจะเจอเราที่ไหนยกเว้นแบบเราพูดไม่ได้เขาถึงจะแบบโอเค พูดภาษาอังกฤษฉะนั้นคนที่มาก็คือต้องต้องได้ภาษานิดนึง แล้วก็รู้สึกว่าอยากมาเรียนภาษา อยากเรียนรู้ อยากเรียนรู้วัฒนธรรมหรืออะไรเงี้ย แล้วก็อยากมาเรียนต่อที่นี่ ก็ถือว่าเป็นช่องทางที่แบบอ่ะ Aupair เป็นปีแรกที่จะมาเห็นว่าโอเคเราชอบไหม เราได้เรียนภาษาไปขั้นหนึ่ง แล้วก็มองต่อไปในอนาคตว่าโอเคเราจะไปเรียนต่อ เรียนต่อเสร็จหางานทำไหมอะไรไหม ก็ถือว่าเหมาะกับคนที่แบบอยากมาอยู่ แล้วก็อยากเรียนรู้ภาษาเยอรมัน
ก็ตั้งเป้าหมายวางแผนในระยะยาวดีกว่าว่าเราไปทำเพื่ออะไรแล้วหลังจากนั้นเราจะใช้ประโยชน์จากการไปที่นั่นไปทำงานเป็น Aupair ที่นั่นได้ยังไงเนาะนะก็วันนี้นะขอบคุณมากเลยนะนิ้งที่มาแชร์ประสบการณ์นะแล้วก็บอกเล่าข้อมูลต่างๆเป็นประโยชน์มากๆรวมถึงค่าใช้จ่ายด้วยนะที่ทุกคนน่าจะอยากรู้เลยจริงๆโอเควันนี้มายก็คิดว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากนิ้งนะเพื่อนมหาลัยของมายไปมากพอสมควรนะสำหรับคนที่อยากจะไปเป็น Aupair หรือว่าอยากไปทำงานที่ยุโรปหรือว่าเรียนที่ยุโรปนะก็อันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะน่าสนใจมากเลยนะนิ้งขอบคุณมากเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะสำหรับคนที่อยากไปเรียนต่อหรืออยากไปทำงานที่ต่างประเทศนะ Vielen Dank นิ้ง
Sehr gerne.
Tschüss.